เอาพี่น้อง โดนแล้วครับ โดนแล้วพี่น้อง ปลาตะเพียน ใสสวยเลยพี่น้อง ใสสวยเลยครับ ใสสวยๆ อุ้ย เอาลงพอดีพี่น้อง หนึ่งไม้ หนึ่งไม้หนึ่งแต้มลงพอดีเลย ได้เวลาหนึ่งไม้พี่น้อง หนึ่งแต้ม มาครบค่ำ มาครบค่ำ ใส่เกือบกิโลพี่น้อง เอาไม้เดียว หนึ่งแต้มก็เอาพี่น้อง มาค่ำ หลังจากไปเลาะน้ำหน้าแล้วก็มา เต็มเต็มโดนเต็มเต็มเลยครับ ใสสวยครับ ใสสวยเลย ตะเพียนหนึ่งแต้ม หนึ่งไม้ ได้เวลาครบค่ำพี่น้อง ค่ำพอดี ครับ ยังบ่ตายพี่น้อง ไป ได้เวลาครบค่ำแล้ว แล้วแลงแล้วเฮา พี่น้อง แล้วแลงแล้วหมดนี้ <laughs> บ่ได้ปลาชะโด ปลาชะโดบ่เข้าฝั่งพี่น้อง เห็นตะเพียนมาก็เลยยิงตะเพียนพอดี ได้เวลาลงพอดี ใสสวยๆ ให้ชมกันแบบจะๆ เลย เยี่ยม คุณโทรศัพท์นี่เป็นอะไร ไปไหนมาไหนทำไมไม่มาเนี่ย เอาพี่น้อง กล้องตัวเล็ก หมดแบต ถ่าย 2 วันไม่ได้ชาร์จแบตพี่น้อง เอา ลืมชาร์จแบต เอาส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลงแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ ได้เวลาเข้าบ้านพอดีพี่น้อง ได้เวลาเข้าบ้านพอดี ไป ไฟฟ้า ตามใจ ได้เวลากลับ โอ้ ขี้โคลน ขี้โคลน เยอะเลย ตัว ตัว <laughs> ตั้งหลักบ่ทันพี่น้อง น้ำเต็มคลองเลยพี่น้อง เต็มคลองเลย ตก 2 มื้อ 2 คืน ส่วนมากสิตกแต่ตอนกลางคืนพี่น้อง กลางเว็นก็ตกแน่ เป็นตอนเช้า ช่วงบ่ายมากอะ มีแดดรำไรรำไร ก็พอได้ออกหาอยู่หากินพี่น้อง อ้าว ถึงถนนลาดยางแล้ว เห็นทั้งบนข้างล่างพี่น้อง โอ้ย จะมันงามครับ 2 เดือนก่อน 3 เดือน มีแต่ดินไงกุ๊บพี่น้อง ตกเข้ามากันยานี่ข้าวเริ่มสวยแล้วพี่น้อง ข้าวกำลังสวย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวอำลาพี่น้อง สำบายดีครับ สุขุสุขคน